อันนี้คืออะไร
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เราลงไปไหนก่อนฐานนู้นก่อนเหรอ
ไปถ่ายข้างในก่อนเพราะเขาจะไปไม่ถึง
ตรงไหนก็ได้เหรอ
เออตรงไหนก็ได้เริ่มตรงไหนก่อน
แล้ว ให้อยู่ตรงหญ้าเดี๋ยวแล้วเอ็มก็เตะ ตรงหญ้า อยู่ตรงเออ
โอเค ได้ สามลูกนะครับหนึ่งในสามต้องลงนะหยิบเลือกเลือกได้เลยครับ
มามามา
มาหยิบได้เลยหยิบได้เลยเอาลูกไหน
เล็งก่อนสิดีๆ นิ่งๆก่อน
ตั้งใจก่อน
โอเค เก่งมากครับ
<laughs> ได้ลูกสุดท้าย
ข้างหนึ่งเอาไว้ดึงนะ
ชิดเดินเข้ามานิดนึง
อ่าถูกต้องครับ ค่อยๆนะ
ขึ้นไปนิดนึงขึ้นไปนิดนึงโอเค
เดี๋ยวขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
อ่า
ต้องดึงแรงนิดนึง เพิ่มแรงเข้าไปอีก
อ่า
ไปอ่า อ่ะให้ให้ให้ดอกนะให้ดอกปิดท้ายปิดท้ายขอแม่นๆเลยนะ โอเค
มองกล้องไว้มองกล้องไว้โอเคหันมารับหันมารับหน่อยโบกมือโบกมืออ่ายื่นออกมาให้หน่อยยื่นออกมาให้กล้องหน่อยอ่าน่ารักน่ารักโอเคดมดมยาดมยาสุดยอดมองก่อนนะ โอเค